เฮ้ยอันนี้ง่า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 ย อันนี้คือใครทายไม่ได้นี่บอกเลยว่าคือแบบคนแบบกลับไปเรียนป.1 เลยผมเสร็จละมันคือศิลปะ is art
รูปต่อไปใครวาดอะไรมาเนี่ย
วะถึงอะไรวะเนี่ย อันนี้คือเว็บแรกที่ผมคิดมานะคำตอบนี้ ชัวร์เพลงอีกานี่ลอยมาเลย หลวงพี่จะเอาปะล่ะ
เหลืองไง
ไอ้แบบมึงดูถูกกูมากมึงดูถูกงานกูมาก stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ผมเราจะพามาเล่นเกม Gartic Phone นะครับผมหรือก็คือเกมแข่งวาดรูปนั่นเองนะผมเล่นง่ายๆทุกคนก็คือเราต้องวาดภาพแล้วก็ให้คนต่อไปเนี่ยทายว่าภาพที่เราวาดเนี่ยเป็นภาพอะไรแล้วไปดูกันครับว่า ความเป็นจิตรกรของผมเนี่ย มันจะมีพรสวรรค์ขนาดไหนเฮ้ยวิกาเดียมเลวิโอซ่า
มา
อะ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยกูได้อะไรมาวะเนี่ยผมไม่แก้แล้วกันพี่ไม่แก้แล้วกันให้ไม่ชิบหายไปเนี่ย
กูถามจริง
เฮ้ยอันนี้ง่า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 ย
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือใครทายไม่ได้นี่บอกเลยว่าคือแบบคนแบบกลับไปเรียนป.1 เลย
ของจอยด้วย
เป็นไงสุดยอดละ ผมแม่งโคตรโหดพี่ผมวาดสวยจริงคนดูยังชมผมอยู่เลยนะผมเสร็จละ
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
เสร็จละเสร็จแล้ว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 มันคือศิลปะ is art art ไม่มีผิดไม่มีถูก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอารูปต่อไปไอ้รูปอะไรวะเนี่ยใครวาดอะไรมาเนี่ย โหโคตรยากอะใครมันวาดรูปอะไรมาวะเนี่ย
วะเพชรตัดแมลงเหรอวะคือเชี่ยอะไรวะ เพชรจิ้มแมลงเหรอ
อย่าลืมนะว่าคำใบ้ทั้งหมดมันมีแค่8 พยางค์
What the fuck ไอ้อะไรวะเนี่ย เอ้ย วาดยังไงวะเฮ้ยพี่ผมว่าเกมแม่งเกินไปวะ เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ไหมทุกคนใช่ไหมวะ อะไรวะกูเคยทำอะไรอยู่เนี่ย จบเสร็จละ
เดี๋ยวพี่ว่าไม่ทัน
สีน้ำตาลสีน้ำตาลถูกแล้ว เออใช่ลืมเติมผัง
โคตรอัจฉริยะบอกเลย
เริ่มจาก MR Cat นะครับผม
ของพี่
แฮมสเตอร์
โอ้
โอ้ผมถามจริงพี่ นี่แฮมสเตอร์เหรอ ไอผมได้ภาพนี้
ผมไม่รู้จะว่าแฮมสเตอร์ยังไงเว้ย
เพชรตัดจานเยี่ยม
ไก่จิกโอ้โห
โอ้อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายพี่ผมว่าง่ายจริง
เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
นี่
เออ ฝั่งลูกเมียกันด้วย
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้
เหมือน ฝากไว้ก่อนกันแล้วไอ้อะไรเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่พี่ทำไมพี่แปลอย่างนั้น
ไก่ย่างทำให้เราเดียวอ๋อกูรู้แล้วมันมาจากไอ้นี่นี่เอง
พี่ที่ผมวาดนี่คือวาดตรงมากเลยนะ อ๋อโอเคโอเคโอเคนี่เอ้ยผมคิดได้ละอย่างแรกนะมันต้องวาดเส้นทางก่อนนี่ ผมจำได้ถ้าเป็นพูดถึงอันนี้จะต้องมีหลายๆสีใช่ไหมนี่โคตรเหมือน หัวมันต้องไปทางไหนวะนี่ นี่ นี่ นี่เออสวยเหมือนเป๊ะ perfect แป๊บนึงอย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเพิ่งเร่งกูไอเวน
ทำไมทุกคนมันสมาธิสูงกันจังวะเฮ้ย
ตั้งใจไงพี่เน้นเน้นเน้น
ทำไมพวกคุณ
เออ perfect perfect
ที่กูแน่
ถึง อะไรวะเนี่ย อันนี้คือเว็บแรกที่ผมคิดมาแล้วคำตอบนี้ ชัวร์เพลงอีกานี่ลอยมาเลย หลวงพี่จะเอาปะล่ะหลวงพี่จะเอาปะล่ะ
พระสงฆ์เดินขบวน
พระสงฆ์เลยขบวนชิบหายแล้วพี่ชิบหายชิบหายชิบหาย
โอ้ยไหม
ผมขอโทษ ผมไม่รู้
ไอ้ไว้อะไรมึงเนี่ย
ไม่คือภาพเด็กที่พี่ได้วาดมาผมว่ามันเหมือนคนโชว์นิ้วกลางใส่เหมือนแบบหรือแบบเบ่งใส่อะ
ยกมือไหว้ไหม
ขอโทษนรกอย่าเพิ่งเอาผมไปนะนรกผมขอโทษนะ โอ้อันนี้ผมสวยอันนี้ผมสวยสวยจริง
แล้ว
นี่ไงพี่แสงแสงไง
โอ้โห
ยูนิคอร์นบิน
โอ้ยไม่ใช่
ไอ้มันน่ารักเฉยแล้วมิ้วมิ้วคืออะไรวะพี่ พี่อันนี้หมาป่าพี่อันนี้หมาจากนรกชัวร์เลยด้วย
อะไรวะอย่างน้อยก็ธีมเดียวกันนะสีชมพูกับสีฟ้า เรามาดูสรุปคะแนนกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยที่โหล
คะแนนแล้วคะแนนแล้ว โอ้ยที่สอง
เกมไม่ดีเกมไม่ยุติธรรม
เฮ้ย
โนหนึ่งสตรีมเมอร์เฮ้ยเชี่ยโคตรใช่ เฮ้ย เฮ้ย
ใจกูรู้เลยว่าเป็นของใคร
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะ
โคตรหิวแต้มอ่ะคำเนี้ย
แจกแต้มแจกแต้ม
ไอพี่นี่พี่ต่อยด่าผมเลยพี่ต่อยด่าผมเลย เฮ้ยเอาว่าเอาว่านี่คือผมแค่ต้องการทดสอบนะว่าเพื่อนๆมองผมไปในมุมมองยังไง เชี่ยสุดยอดว่ะ
โอ้โหแล้วแบบครูสอนวิชาเลขมา
โอ้โหอันนี้โอ้โหโคตรตรงอ่ะ ก็ได้อยู่ครูสอนคณิตศาสตร์
เอาก็วิชาเลขไง
ชิบหายแล้ว
วาดเดียว
ก็ยังตรงอยู่
มี บัคซีนะวะคืออะไร
What do you mean? What do you
อะไรวะ
ไม่ฟังผมก่อนคือช่วงเนี้ยพี่มันมีคนสอนที่บอกว่ามัชชีนามอน what do you mean ที่
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do?
ผมนึกว่าเขาเล่นมุกเล่นมีมไงผมก็มัชชีนามอน
โอ้โหมันใช่เหรอจริง
ไม่คิดเยอะไหมคิดเยอะ
ไก่ย่างลมควันไก่ย่างลมควัน อันนี้ผมว่าทุกคนคิดไม่ถึงที่ผมว่าแน่นอนผมแบบปิ๊งขึ้นมาเลยไก่ย่างลมควัน ใส่แว่นนะ ใส่แว่นหน่อยเท่ๆหน่อยแบบคูลๆหน่อยคูลๆหน่อยแบบแบดๆหน่อย โคตรเท่เฟี้ยวปะหงอนไก่หงอนข้างบนสีเหลืองวะ เฮ้ยแบบโคตรแบด IQ 4,000 ไหนบอกเด็กดูเยอะมันเป็นเรื่องธรรมดาคนทุกคนการดูบุหรี่ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเลวเข้าใจปะ หมูผัดน้ำมันหอยไข่ดาว โอเคมา ดูดิทุกคนจะสามารถเดาจินตนาการผมถูกหรือเปล่าแน่ หมูผัด น้ำมัน หอยไข่ดาวอันนี้คือบอกเลยว่าที่สุดแห่งการรังสรรค์แล้ว เดี๋ยวนะพี่อันนี้พี่หิวเองหรือเปล่าโทรถามจริงอันนี้หิวเองใช่ไหม
ได้สบายดูดิเห็นไหม โอ้โห
เฮ้ย
ขนมปังร้อนๆพร้อมข้าวเหนียวถูกแล้วเนี่ยเห็นไหมไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ทำไมมันไปตั้งแต่ตอนแรกเลยวะ ไก่ที่โก้เหรอโต
นี่ใกล้นะใกล้นะใกล้นะ
ได้อยู่ได้อยู่
มันอยู่ที่การแปลพี่
ตอบไม่ทันดิ
ถูกโอ้ยถูก
ผมตอบไม่ทัน
เนี่ยแล้วพี่มาแล้วแบบพี่คืออะไรวะเนี่ย
อะไรอะไรใครแดกม้าลายวะ
มาไม่ทันพี่
เอาก็
กูก็ตอบแล้วว่าแล้วมันมีหมู
หมูหันไม่ใช่มึงมันมีมาลายมึงทำลายจินตนาการกู เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยว่ะเฮ้ยนี่สวยว่ะ
โอ้ย
โอ้ สมกับเวลา
ดูชื่อดูชื่อ
มิกกี้เมาส์ว่ะ
เฮียสวยจริงนี่สวยจริง อ่ะพี่ดูที่ผมได้พี่เนี่ยอันนี้ผมได้อันเนี้ยผมได้อันเนี้ยพี่ผมได้อันเนี้ย
แล้วบอกกูว่า อย่างนี้กูคิดว่ามึงวาดขาไม่เสร็จไหม เนี่ยแล้วดูจอยเห็นไหมคิดว่าวาดขาไม่เสร็จพี่ได้เติมขาให้มันยาวขึ้น
ไอ้มันแมงสาบเฉย
มิกกี้เมาส์กู
ไอ้จากมิกกี้เมาส์กลายเป็นแมงสาบไอ้จริง นี่แหละนี่แหละ
บอกเลยอันนี้งานครับ
สุดยอดพี่ masterpiece ของจริง ต้องแกล้งเป็นชายชาตรีแต่ใจต้องตรงไม่ใช่คน ปิกา ปิกาจู เอามาแต่งเติมไม่เสร็จใช่ไหมทุกคน เราก็ต้องมีซาโตชิด้วยใช่ป่ะ เวลามันเหลือทุกคนว่าซาโตชิต่อ เชี่ยปิกาจูโคตร bad bad จริง คิดสภาพว่ามันคือ Hunter x Hunter ทุกคนแล้วเป็นปิกาจูเดินมาฮะเนี่ยซาโตชิฉันจะฆ่าแก <laughs> คือสำหรับผมว่าการวาดภาพแรกมันเหมือนแบบ
แกล้งคนอื่น
ไม่มันอารมณ์เหมือนว่าคาดหวังว่าคนอื่นจะไม่ทำลายภาพเรา เฮ้ย
บ้านะ
อันนี้ขอให้เป็ดชัวร์ได้เป็ดกูเข้าใจภาพที่มึงจะสื่อละเข้าใจละ
มึงขอดีๆนะเจตนารมณ์ดีๆนะ
กูเข้าใจสไตล์มึงละ นี่ สไตล์เป็ดคืออย่างนี้ทุกคน
ไม่อย่าทำงานกูพัง
คือกูบอกเลยว่าไม่มีที่ไม่เหมือนมึงกูพูดแค่นี้เลยเหมือนสัส
ไม่อย่าทำงานกูพัง
ไม่พังไม่พังมึงเชื่อกู
อย่าทำให้ผมผิดหวังนะผมตั้งใจวาดมาก
โอ้โหเป็ดกูลงรายละเอียดเหมือนมึงรายละเอียดเหมือนมึงเป๊ะ
ผมขอโทษครับ
ไอ้บ้าใจ
ผมไม่ทันจริง
เลย ว่าคนนี้เลย
โอ้โหแล้วจอย
อะไรวะพี่นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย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 
กับทีมอยู่กับทีมอยู่กับทีมอยู่
อะไรวะพี่มาริโอเหรอวะคืออะไรวะ
สองคนเลย
ขอโทษได้ปะล่ะ
ไม่แก่จอย
ใจ อ่ะ
นัดกันมาใช่ไหม
ไม่นะ
ผมได้อันสุดท้ายผมขอโทษ
ผมต้องลดทอน
เป็ดลดแล้วพี่ลดตาม
ผมลดกว่า ยิงเข็มไหมพี่ยิงเข็มไหมยิงเข็มยิงเข็มไหม
น้อยยังไม่หลุดตีม
อันนี้ต้องขอโทษ อันนี้ต้องขอโทษ
เฮ้ยผมเดาถูกอยู่ว่าคือโดราเอมอน
ไอเป็ดรายละเอียดงานมึงนี่เยอะชิบหายทุกวันเลยนะ
ของพี่อันว่าน่าเกลียดแล้วนะเจ้าของกู
คนวาดไม่ทัน
มันกลายเป็นแมวน้ำแล้ว
ของจอยเหมือนแมวน้ำแล้วอ่ะ
นี่ค่ะเข้าใจเข้าใจ นี่เข้าใจ สุดยอดงาน masterpiece ป่ะอันนี้สวยพี่ไหม
เอ้ย
อย่าทำให้ผมผิดหวังนะโอ้ยจบละจบละ
ไม่เป็น
พี่เบงน่ารักพี่น่ารัก
ลดทอนลดทอนลดทอน
อันนี้อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
มันไม่
ไอ้แบบมึงดูถูกกูมากมึงดูถูกงานกูมาก
เขา
เชี่ยโกรธว่ะพี่ผมโกรธว่ะผมรู้สึกโกรธว่ะคือจากปิกาจูมีกล้ามกลายเป็นแมวย้อมสีกลับมาน่ารักคือของพี่อังอ่ะแม่งเหมือนสบู่สีเหลืองอ่ะ ไม่แล้วของรู้ป่ะพี่จอยเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนสเปิร์มปิกาจูอะพี่
ปิกาจู
เออใช่ใช่ มีหางด้วย
ที่แม่งสเปิร์มชัดๆเลยเนี่ยทุกคน
กูเกลียดสเปิร์มปิกาจู
วิวัฒนาการแห่งปิกาจู
ทุกคนแล้วหลังจากที่ผมเล่นเกมวาดรูปใช่ไหมแล้วผมวาดปิกาจูใช่ปะอยู่ดีๆเว้ยมันก็มี ตุ๊กตาปิกาจูเด้งขึ้นมาแล้วรู้ไหมว่าคือตัวไหนทุกคน มันคือตัวนี้เว้ย
お前はもう死んでいる。
ตัวที่ผมวาดแบบเป๊ะเป๊ะผมไม่คิดเลยว่า มันจะมีผมก็เลยกดซื้อมาเลยครับเย้ ปิกาจู
หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ตอนโนไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอใช้ก็คนทำให้ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนต์รู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึง